โอ้โหตายห่าละลูกกู โหเท่ว่ะกำลังถ่ายอยู่นะ โอ้สองห่อเลยอ่ะโอ้โหดูมัน โอ้โห ไหวเหรอ โอ้ เราเดินมาเดินมา โอ้ เอาใส่รถเลย โอ้เท่ว่ะ ฮะ เอาขึ้นทีละห่อเอาขึ้นทีละกอเอาขึ้นทีละอัน เอาขึ้นเลย อีกอันหนึ่ง มีอีกเปล่าไปเอาอีกแล้ว เราวิ่งไปเอามา นี่อ๋อ
ลูกหมดแล้วเหรอ นั่นไงถังตรงถังอีกน่ะกล่องขนมตรงถังน่ะป่ะ เนี่ยเองเนี่ยยกไป แค่นี้พอไปยกไป
โอ้โหงานไส้ เราใส่รถใส่รถ เอาวิ่งดีๆดิอย่าให้ตรงนะ เอาไปเอามาอีกยังไม่หมดเลยยังเหลืออีก เอาวางไว้ อะไรเรา ถังน้ำแข็งอ่ะมีอีกอ่ะ
บอกสิ เก่งมาก
เดี๋ยว เอาโอ้ไปเอากล่องใหญ่มาเลย ไม่ต้องแล้วนี่ไปเอาของก็ยังไม่หมดเลยโอ้โหจะขึ้นแล้ว เก่งเรา เอาเลยไม่ต้องแล้วมาใส่รถ
ร้อนเอาขึ้นรถ จะตายนะ
ไปเอามาอีกนู่นน่ะยังไม่หมดเลย
เอาหมดเลย
นั่นด้วยนั่นด้วย
หมดเลย
เดี๋ยวนะเขายกที่หลังเดี๋ยวยังไม่ดึง
นี่ก่อนเอาของก่อนเดี๋ยวค่อยยกลงไป
เดี๋ยวต้องแกะมา แน่ แหมมันอดไม่ได้มันต้องฉีกกันหน่อยอ่ะใส่รถใส่รถ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ไปเอาไอ้กล่องใหญ่มาเลย ยก ยกไหวป่ะน่ะ
ไหว
ยกไหวเหรอ ไหวไหมนะ
ใหญ่มาก
เอาไป มันยกไม่ไหวมันจะยก
มันก็ยกไหว
ทิ้ง
มันฉลาดเลยนะทิ้งเลยอ่ะ ไอ้หมี
ไอ้หมีแย่ ไอ้หมีไม่ช่วยยกเลยอ่ะ แล้วตอนนี้จะยกไหวไหมเนี่ย ไหวเหรอ เออยก เอ๊
อยู่ไหนสองอันอยู่ไหน
มันต้องใส่ยังไงอะ ต้องเรียงงี้นี่เรียงตามนี้ อย่างนี้ มันจะเว้นได้มันจะใส่ได้พอดีอ่ะ นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ เออ เอ้าเราไปแกล้งหมีทำไม เอ๊ะ อันนี้ไม่ต้องยกอันนี้ไว้งี้ก่อนเดี๋ยวไปยกข้างในก่อนดีกว่าน้องเปรม ไปเปรมไปยกข้างในก่อนเรา ข้างในอ่ะ